เห็นเงาในตาฉันไหม เห็นเธออยู่ในนั้นไหมที่จำกันได้หรือเปล่าขวัญใจอ่ะวัยรุ่นเมื่อ สิบแปด ปีที่แล้วแอนเดรีย สวอเรซนะสาวลูกครึ่งเจ้าของเพลงฮิตมากมายนะครับ เดี๋ยวให้ดูภาพตอนสมัยก่อนดีกว่า คือก่อนที่เธอบินไปอยู่อเมริกาเนี่ยต้องขอบอกว่าเธอ โอ้โหเรียกได้ว่าไม่มีใครในประเทศไทยไม่รู้จักแอนเดรีย สวอเรสนะฮะหลังจากนั้นเธอก็บินตรงไปอเมริกาเลย
อืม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 
แต่วันนี้นะฮะหลังจากที่ห่างหายไป สิบ กว่าปี เธอกลับมาแล้วพร้อมที่จะเปิดตัวในรายการเราในเช้านี้หายคิดถึงมาดูดีกว่าว่าเธอยังพูดไทยได้หรือไม่
โอ้
และหน้าตาเธอจะเป็นยังไงแอนเดรีย
yes
สวอเรส
เธอเคยรู้ไหมว่าใคร เฝ้ามองตามแต่เธอไปทุกแห่ง เก็บเธอเป็นแรงให้ใจทุกวัน เก็บไว้มานาน หากได้อยู่ใกล้ๆเธอ ฉันจะบอกกับเธอให้รู้ใจ สบตากับฉัน ลึกลงข้างใน ก็จะเข้าใจความหมาย เห็นเงาในตาฉันไหม เห็นเธออยู่ในนั้นไหม รู้ใจกันบ้างไหม ว่าฉันนั้นคิดอะไร เห็นเธอมานานหรือไม่ ไม่เคยมองใครที่ไหน ขอเพียงสักครั้งแค่หันมาสบตาครั้งเดียว ก็พอ
โอ้โห
โอ้โห สวัสดีคร
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ับ เชิ
หรอ
ญแอนเด รีย
sit down sit down
ไม่ได้เจอนาน
ก่อนให้หายคิดถึงเออ
โอ้โห
รุ่นน้อง
จริงเหรอ
รุ่นน้องที่โรงเรียน รุ่นน้องที่โรงเรียนเออ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
เอ อนี่ก็แจ็ค
แล้วฝรั่งแล้วฝรั่งสวัสดีค่ะ
ครับ
เออ
แจ็คคิด
มีแฟนแล้ว
เขาแบบไม่กอดกรอบเลย
จำจำได้ไหม
จำได้ครับผมพี่
เออ
ฉันนั่งเลยค่ะ
แอนเดรีย
พี่แอนเดีย
ตอนนั้นแจ็คอาจจะยังเด็กๆอยู่เลยนะฮะ
ยัง
หาย
เออ
ไม่เกิดป่ะคะ
ไปไหนมาหายไปไหนมา
ไปอเมริกาค่ะไปเรียนก็ตอนแรกแม่ก็ส่งไปเรียนแล้วก็ก็เลยอยู่เลย
ไปทำอะไรมาบ้าง อืม
พอเรียนก็ก็เรียนไปเรื่อยๆก็เรียนกฎหมาย แล้วก็ตอนนี้ก็ทำงานเป็นทนายค่ะ
อืม
อ๋อเป็นทนาย
เป็น
ค่ะ
เป็นทนายอยู่ที่อเมริกา
ทนาย
ใช่ค่ะ
แต่แต่ไม่สามารถที่จะมา practice หรือว่ามาปฏิบัติได้ที่เมืองไทยเพราะว่าจบที่อเมริกาถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะค่ะ
มันคนละระบบกันเออ
แล้วเขาจะกลับมาเมืองไทยนี่จะมาอยู่เมืองไทยเลยป่ะฮะ
ก็ ที่กลับมาทริปเนี้ยค่ะก็มา survey ดูว่าเออถ้าเกิดเราจะกลับมาเมืองไทยเนี่ยจะทำทำอะไรได้บ้างหรือว่าเอ่อต้องแบบ อยู่เมืองไทยไทยเมืองไทยเดี๋ยวนี้มันก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะคะ
เออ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 
อืม
แล้วก็ตอนนั้นมันอยู่ก็เด็กๆก็เลยกำลังดูดูอยู่ว่าจะกลับมาได้ไหมว่า
คือคือคือ
อืม
จะกลับมาทำอะไรได้
คือขอขอเรียนตามตรงก็คือผมผมว่าเมืองไทยทุกวันนี้เนี่ย
ครับ
น่าอยู่กว่าหลายประเทศ
เออ
ที่ที่เราไปโตมานะคือพยายามเขากลับไปแล้วรู้สึกว่าเมืองไทยเหมือนทุกแห่งในโลกตอนนี้ คือเราไปไกลมาก
อือฮึ
แต่ต้องบอกว่าแอนเดรียในเหตุผลที่ไปจากเมืองไทย
ไปเออทำไม
ไม่มีใครรู้อะ
เออเพราะอะไรอ่ะ
ทำไมอยู่ดีๆตอนนั้น
ไม่รู้เหมือนกัน
ไปคุณ
คุณกำลังดังมาก
กำลังดังอยู่เลยอ่ะ
อ๋ออยู่ๆไปยังไงเพราะอะไร
ๆดังมาก
รู้สึกรู้สึกว่ามีตอนนั้นมีหลายเหตุผลนะคะ
ครับ
ก็คุณแม่ก็อยู่ก็ถามบอกว่าเอออยู่อยากไปอเมริกาไหมเขาก็ถามอยู่เลยนะแล้วก็เออไปก็ได้ก็รู้ว่า
ครับ อ่า
ตอนนั้นทำงานก็สนุกนะคะแล้วก็ก็ก็อยู่ในวงการอะไรเงี้ยทำงานก็สนุกแต่ว่าตอนนั้นมันก็เหนื่อยมากแม่เห็นว่าทำงานน่ะเหนื่อยถ้าอยู่ต่อไปเขาก็ทราบว่าจะต้องเหนื่อยเพราะว่าตอนเซ็นสัญญากับคีตาก็สัญญากับพ่อแม่ไว้ว่าจะต้องให้เกรด
ครับ
ให้ยังดีอยู่
อืม
ๆเออเออ
ต้องแบบ สามจุดหก สามจุดแปด ขึ้นไปใช่ไหม
เออเออเออ
ก็เลยหยุดเรียนก็เยอะ แล้วก็ทำงานก็เยอะแล้วตอนนั้นแบบทัวร์ต่างจังหวัดทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เหนื่อย
อืม อืม
ก็เลยแม่ก็เออไปละกัน
แต่มี stalker
ใช่
อ่านเล่าเล่าให้พวกเราฟังดูก่อนยังไง
แต่ตอนนั้นเนี่ยไม่ทราบค่ะแม่แม่แบบ
เออ
protect มากแม่จะแบบ protect ลูกมากพอดี
ป้องกัน เออ
ใช่ค่ะก็ พอดีมีมีคนแบบ รู้สึกจะเขียนแม่เขาดูจดหมายให้ไงค่ะบางทีก็แบบจะช่วย
อ่า
เวลามีคนเขียนจดหมายมารู้สึกว่าจะมีแบบคนส่งจดหมายมาแบบน่ากลัวน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มี
เออเออ
อืม
คนมาตามแบบอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยอยู่
โอ
เออ
หน้าบ้าน
้
แม่ก็เลยให้ไปอเมริกาโดยที่ไม่บอกลูกสาว
อ๋อก็คือเพื่อความปลอดภัยของลูกสาว
ว่ามี ว่ามีคนโรคจิตเนี่ยมาตามตัว
อืม
อ๋อเหรอ
เอ
โอ
อ เอ้อ ไปอยู่ที่อเมริกาคนยังจำได้ไหมแอนเดรีย
เวลาไปร้านอาหารไทยอะจะจำได้
เออ
จะร้องเพลงตัวเองบ้างไหม
<coughs> แบบไปแบบร้องไงคะ
มีโช
คาราโอเกะเล่นๆอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่แต่ว่าเพื่อนจะเดี๋ยวนี้ตอนพอมี Facebook ไอเนี่ยแบบไม่มี Facebook มานานมากค่ะพอมีแล้วเพื่อนก็จะโพสต์เนี่ยโพสต์วิดีโอโพสต์อะไรอย่างเงี้ยพวกมิวสิกวิดีโอก็ตลกดีไง
อ๋อ
ครับ
เพื่อนเพื่อนฝรั่งก็เฮ้ยอะไรอยู่เป็นอะไร
พี่แอนเดียวครับ เอ่อ
แอนเดรีย
แอนเดีย
แอนเดรีย
พี่แอนเดียเนี่ยครับคือ นอกจากไปเรียนต่างประเทศแล้วเนี่ย คือยังได้ไป ทำให้หนุ่มๆเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยอกหักมาหลายคนด้วย
ทำยังไง
เออ
เออเอา
ยังไง
เออทำยังไงอ่ะ
ยังไง
ยังไง
ไม่คือแต่ละคนน่ะโสดถูกไหมครับผม เขาก็ชอบพี่แอนเดียกัน
เออ
ใช่
เออ
แต่ว่าไปอยู่นู่นไปอยู่นู่นแอนเดรียไม่โสดแล้ว
รู้รู้สึกไง ไม่โสดแล้วดิกำลังจะบอกเนี่ยครับผม
พี่ไม่โสดแล้ว
มีแฟนแล้วใช่ไหมครับพี่
มีค่ะแต่งงานแล้วค่ะ
มีสามี
อ๋อพี่แต่งงานแล้ว
แต่งงานแล้ว
แล้วเป็นชาว
ใช่
นี่ไง
อเมริกัน
ใช่ค่ะเป็นชาวอเมริกัน
นะครับ
แล้วแล้วสามีรู้ไหมว่าเราเคยเป็นนักร้องดังที่เมืองไทยมาก่อน
ก็ทราบค่ะแล้วก็มีอยู่ปีหนึ่งคือกลับมาเล่นคอนเสิร์ตไอ้ คีตา Back to the Future Concert ใช่ไหมคะ
อ่าฮะ
เป็นคอนเสิร์ต
อ่า
reunion แล้วก็พาแฟนมาด้วย เขาก็ได้เห็นได้ได้ไปดูเราซ้อมเต้นซ้อมร้องเพลง
ครับ
แล้วก็ได้ดูคอนเสิร์ตก็ก็
อืม
อืม
ดีก็สนุกดีที่เขาได้เห็นนะคะ
ตอนนั้นตอนนั้นแอนเดรียออกช่วงทาทาหรือเปล่า
อืม
อันนี้ออกก่อนทาทานิดนิดนึงค่ะค่ะใช่ใช่ก็ทาทาออกมาก่อนเนี่ยจะไปอเมริกา
ออกก่อนทาทานิดนึง และสนิทกันใช่ไหมกับทาทา
ตอนเด็กๆใช่ค่ะตอนเด็กๆเพื่อนเพื่อนเนี่ยกับพ่อเอ้ยพ่อเนี่ยกับพ่อทาทาเป็นเพื่อนกัน
อ๋อพ่อไอเดียพ่อ
เออ
ค่ะ
ทำ
เขาบอกว่าเคยไปว่ายน้ำตีโป่งด้วยกันมาด้วย
ตีป่องแปลว่าอะไรอะ
เออ หมายถึงว่าหมายถึงว่า
ตีตีโป่งใส่ผ้าถุงแล้วมันจะลอยลอยอย่างเงี้ย
อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะบ้านทาทาเขาแบบมีผ้าถุงก็ใส่ผ้าถุงไปว่ายน้ำกันบ้านทาทา
ใช่ไหมใช่ไหม แอนเดรียนี่เคยเจอบนรถโรงเรียน
ตอนเด็ก
เออ
เออตอนนั้นยังเรายังประมาณสิบกว่าเลยนะใช่ไหมเราเจอกันที่รถโรงเรียนใช่ไหม
ๆอยู่อยู่ high school แล้วแหละ
เออผมอยู่อ่ามัธยมแล้วนี่เขาอยู่ ระดับที่ต่ำกว่ามัธยม
อ่า
เออเออ
junior high school
เออ
อยู่รัฐไหนครับตอนนั้น
ไม่ใช่ไม่เมืองไทย
เมือง
อยู่เมือง
เมืองไทย
ไทยเมือง
ไทยค่ะ
เมืองไทยและแอ
ไทย
ในโรงเรียนเดียวกัน
นเดรียตอนนั้นคือแววดาราซูเปอร์สตาร์ตั้งแต่เด็กเลย
เราเขาอยู่โรงเรียนเดียวกับทาทาป่ะ
คนละโรงเรียน
คนละโรงเรียนกัน
โรงเรียนไง
เราอยู่ร่วมไม่ดีกัน
เออเออ
ใช่ใช่
เออใช่ไหมตอนนั้น
พี่วูดดี้ก็จะแบบนั่งแซวคนนู้นคนนี้ไปแล้วก็เล่นอยู่ข้างหลังบัสนะ
อ๋อ
หลังหลังรถรถโรงเรียนเอออ่ะ
ใช่หลังหลังโรงเรียนน่ะ
เขาบอกว่าอยู่เมืองนอกเนี่ยต้องยอมรับว่าคุณไม่รู้จักดาราไทยดังๆเลยจริงป่ะได้ดูละครไทยได้ดูซีรีส์ไทยได้ดูอะไรของประเทศไทยบ้างไหม
นะฮะ
ได้ดูเรื่องพี่มากพระโขนงนะคะ
อ๋อดูเรื่องเดียวเอง
มาก
เพราะ เพราะญาติส่งมาให้ดูเพราะได้เห็นใน
เออ
อ๋อ
Facebook แต่คนมีแต่คนบอกว่าตลกอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอออยากดูเขาว่าส่งมาให้ดูค่ะ
อ่า แก๊งพ่อมากรู้จัก
ค่ะ
อย่างนี้แสดงว่าดาราไทยก็ไม่ค่อยรู้จัก
อาจารย์แจ็ครู้จักไหมอาจารย์แจ็ค
หรือเปล่า
แต่อันนี้เคยดูโชว์พี่วูดดี้ค่ะก็ถึงรู้จัก
อ๋อดูตื่นมา
อ๋
จากโชว์อะค่ะ
คุย
ตื่นมาคุย
ใช่
เอ
ผมครับผม
อ่าฮะ
อ
เออ
รอดไปรอดไป
เกือบไปแล้วรอดไปขอบคุณครับผม
หลายคนเมื่อวานนี้พอผมโพสต์นะครับลง Instagram ว่าแอนเดรียจะมาเนี่ยทุกคนถามหมดเลยว่าเอ๊ะ
เออ
ไอ จี ของแอนเดรียคืออะไรหรือ account มีไหมในโซเชียลมีเดียอยากจะ
อืม
follow แอนเดรียจังเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาบอกกันดีกว่าในเช้าวันนี้แอนเดรียบอกดีกว่าว่าอ่า Instagram ชื่อว่าอะไรครับแอนเดรียครับ
ชื่อแอนวิปปี้ค่ะ
เออ
อ่าเอาเอามาจากไหนอ่ะ
สะกด
ก็คือแอนก็เป็นชื่อเล่นใช่ไหมคะ แล้วก็ชื่อกลางเนี่ยชื่อไทยอ่ะชื่อวิภาวี
อ่า อ่า
เออ
ก็เลยวิปปี้มันน่ารักดี
สะกดยังไงอะคะ
อ๋อ A N N W I P P E E ค่ะ
นี่ไง แอนวิปปี้แอนวิปปี้สามารถไป
เออ
follow ได้เลยนะครับ
ครับผม
อ่า
เอาละฮะก่อนปิดเบรกนะครับเราจัดขออีกเพลงนะครับที่หลายคนเนี่ยคิดถึงมากๆกับเพลงบ้าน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 เธอสี่
ได้ไหม
ใช่ไหมใช่ไหมผมฟัง
เต้นเต้นโชว์หน่อยได้ไหมแอนเดรีย
พูดถูกไหมครับผม
ตรงกลางได้ไหม
อ่ะจะได้ไหม
และให้เต้นโชว์ด้วยนะครับผม
เออต้องมีไมค์ไหม
จะลองดูค่ะ
ไม่ต้องมีไมค์นะยืนร้องได้เลยนะ
ได้เลยครับผมอ่า
วันนี้เล่นสดเลยเหรอฮะ
ต้อง
อ่าไม่
ไม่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 
นี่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 
เต้นด้วยกันเนี่ยต้องต้อง
อ่ะ
ได้ได้
ต้องยืนเต้นด้วยกันใช่
มามาจะได้ไม่
ไอ้คุณผม
ไหม
เขิน
เต้นไม่ได้ผมเต้นไม่ได้
อ่ะมาจะ
อ๋อใช่โอเคพี่วูดดี้
เท้าเจ็บเท้าเจ็บ
บ้านเธอสิอ่าได้
เต้นไม่ได้นะคะ โอเค
อ่ะอ่ะได้เลย
ไหม
one two three
เลี่ยงดีกว่า ฉันน่าบ๊ายบายละกัน
โอ้โหยังจำได้เลยนะ
โอ้โห
ฉันก็มีใจสงสัยไปละเมันจะเป็นไปได้ไง
โอ้โห ไอ้นั่น อ้าว
บ้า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 นเธอสิ
อ๋อไอ
เออ
โอ้ยใครบอก
หมุนด้วยหมุนด้วย
แจ็คที่มันเต็ม
ไม่จริงหรอก
อะไรต่อนะ โอ้ย
โกหก
เออ
เอ้ย
โอเค
แล้ววันนี้เราต้องขอบคุณแอนเดรีย
ยอดครับ
สวอเรซที่แวะมานะตื่น
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มาคุยกัน
ตื่นมาคุย